เอาจริงๆ ถ้าลองเอาธนูมายิงระยะไกลก็ยังแรงอยู่นะเนี่ย damage ใช้ได้เลย
ยิงกูเจ็บจังวะ
มีตัวใหม่ตีหนึ่งตรงนี้ สามตัว
ปล่อยมันเล่นดีกว่า
ตายตัวหนึ่ง
เข้าในบ้านนะ
โดนแซนด์วิชอยู่ ตายปะ
โอ้ยเฮีย
เลยตาย
เฮ้ย
มีตีนอกเหรอ
ตายตาย
โอ้ยเฮียเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ตาย ข้างบน
อืม เพื่อนมันเหลืออีกตัวหนึ่งอะไอ้ตีเนี้ย
ไอ้ข้างนอกตายนะ
ตอนนี้มีตีหนึ่ง
ตายละ
มีตัวหนึ่ง
พี่ดูในบ้านให้หน่อยพี่เกม
เออ
ในบ้านมันเหลือตัวหนึ่งไหมมันยิงผมอะ
มันกำลังจะไปชูเพื่อนตรงเนี้ยมันอยู่นี่นะ
ตายตาย
โอเค
ไปหมดเลยปะ
เหลืออีกตัว เหลืออีกตัวเนี้ย
มันลุกขึ้นมา เจ็บเจ็บหลังกองเฟือนเลย
ให้มันวิ่ง
ตายตาย
อ้าว
โอเค
เลือดไหลตาย
อ้าว